สวัสดีค่ะ ป้ากิ๊กทำสวนนะคะไม่เกือบจะพูดว่าป้ากิ๊กทำปุ๋ยแล้วนะ <laughs> ป้ากิ๊กจะพามาทำปุ๋ยนั่นแหละวันนี้ <laughs> ป้ากิ๊กทำสวนแต่จะพามาทำปุ๋ยทำปุ๋ยไว้ใช้แบบง่ายๆนะคะ เพื่อเป็นการประหยัด ขี้วัวประหยัดปุ๋ยต่างๆ คือจะต้องเอามาเป็นส่วนผสมของดินในการปลูกผัก ก็เลยจะพามาทำปุ๋ยหมักดินนะคะ วันนี้เอาก่อนอื่นค่ะ แคปหน้าจอนะคะ รายการสินค้าราคาย่อมเยาส่งถึงประตูบ้าน
มันบังไอ้ตรงตูดน่ะ
นะ เพราะว่า ประหยัดเวลาในการไปหาซื้อปุ๋ยเนาะ อากาศก็ร้อนน้ำมันก็แพงไม่ต้องไปตระเวนหา เนี่ยดูแคปหน้าจอไว้แล้วก็เป็นไล่ดู แคปไม่ทันก็ป้ากิ๊กส่งรายการปุ๋ยให้ดูหน่อย ถ้ามีไลน์ป้ากิ๊กก็ส่งไปทางไลน์นะคะ ดูตามรายการนี้ข้างหน้านี่คือจำนวนหน่วยเขา จำนวนหน่วยก็คือกิโลขี้ค้างคาวทุกอย่างเป็นถ้าเป็นผงๆนี่เป็นกิโลหมดนะคะเนี่ย ขี้ค้างคาวฮิวมัสปุ๋ยอินทรีย์หนึ่งกิโลข้างหน้าแต่ถ้าเป็นพีทมอสนี่ป้ากิ๊กก็กำกับไว้ว่าครึ่งโล
จำนวนหน่วยแต่ ราคา
เพราะว่าเขาเบา ถุงหนึ่งก็เต็มแอกเลยค่ะ
ข้างหน้าเป็นราคาไม่ใช่หน่วย
อ่า ราคาต่อหนึ่งหน่วย นะหนึ่งหน่วยคือหนึ่งจำนวนนั่นแหละอันนี้ แต่ข้างหลังป้ากิ๊กกำกับไว้ว่าสามถุงหนึ่งร้อยอย่างเงี้ยสามถุงหนึ่งร้อย ปุ๋ยอินทรีย์ห้าถุงทำไม โลละสามสิบเขียนผิดหรือเปล่าห้าถุงทำไมร้อยสามสิบอันนี้ป้ากิ๊กเห็นว่าซื้อยกถุงห้ากิโลก็เลยช่วยค่าส่งนะคะช่วยค่าส่งไปยี่สิบบาทแล้วนะอันนี้คือเอ็นดูเนาะเอ็นดู เอฟ ซี อันนี้ peat moss เพอร์ไลท์เพอร์ไลท์นี่ก็ไม่จำเป็นก็ไม่เป็นไรนะคะ
โอ้ มันต้องไล่รายการแล้ว
นะน้ำส้มควันไม้นี่เป็นขวดขวดหนึ่งอ่าขอพูดหน่อยไม่ได้พูดนานแล้วเนาะขวดหนึ่งก็คือห้าร้อยมิลลิลิตร หรือว่าครึ่งลิตรนะคะ สามขวดหนึ่งร้อยขวดเดียวสามห้าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็เหมือนกันค่ะห้าร้อยมิลลิลิตร ค่ะ ขวดละยี่สิบห้าบาทนะคะ อันนี้สารสกัดสะเดาอันนี้ก็ครึ่งลิตรห้าร้อยมิลลิลิตร นะคะ มีตัวนี้ตัวเดียวที่ปริมาณน้อยหน่อยก็คือสามร้อยมิลลิลิตร แต่ใช้นิดเดียวนะคะอาหารพืชทางใบ หนึ่งซีซีต่อน้ำหนึ่งลิตรเบอร์โทรศัพท์ของป้ากิ๊กอันนี้ติดต่อทางไลน์พิมพ์จากตรงนี้ถึงตรงนี้แป๊บเดียวเข้าไลน์ได้เลยนะคะโอเคค่ะ เอามาเข้าเรื่องของเรา สาเหตุที่มาทำปุ๋ยหมัก ปุ๋ยมาหมักกระดินก็คือประหยัดเราเอาดินเนี่ยมาทำให้กลายเป็นปุ๋ยสามารถที่จะเอาไปผสมปลูกผักได้ไม่ต้องไป ใช้ปุ๋ยเยอะ สมมติว่าเราจะปลูกผัก เราก็เอาปุ๋ยที่เราทำเนี่ยไปหนึ่งส่วนไปผสมต่อ ดินที่เราใช้เนี่ยสมมติว่าอัตราส่วนในการใช้ผสมดินสี่ส่วนก็จะมีปุ๋ย มีขี้วัวปนหนึ่งส่วนแกลบดำหนึ่ง ดินหนึ่ง ปุ๋ยคอกหนึ่ง เราก็เอาตัวนี้แทนปุ๋ยคอกไปเลยนะคะ ได้ปริมาณเยอะขึ้น ทีนี้วิธีเตรียมก็คือมีสามอย่างนะคะ เอาดินทั่วๆไปนะ ดินตรงไหนก็ได้ จะดินแข็งดินดานดินอะไรก็ได้นะคะ ห้าส่วน ส่วนก็คือแล้วแต่ใครจะเอานะคะ ใครจะเอาภาชนะใบเล็กใบใหญ่ แต่ว่าให้ใช้ใบเดียวกันในตวงตลอด เขาเรียกว่าอัตราส่วนหนึ่งส่วน ไม่ได้ชั่งน้ำหนักนะ อันนี้คือ ปริมาณเนาะ ป้ากิ๊กตักมาแล้วดิน ห้าส่วนนะคะ เดี๋ยวจะเขียนใส่กระดาษให้ เพราะว่ารีบถ่ายคลิปเลยไม่ได้เตรียมอะไร ปุ๋ยคอกสองส่วน แกลบดำสองส่วน มีแค่นี้ค่ะ แล้วก็น้ำ น้ำนะคะ น้ำนี่เรา เราจะไม่ตวง เดี๋ยวจะทำให้ดูทำไมไม่ตวง เราจะใช้ส่วนผสมนิดหน่อยเพื่อให้เอามาผสม ได้หมด แต่เราจะตวงก็คือต้องมี อี เอ็ม กับกากน้ำตาลนะคะ เดี๋ยวป้ากิ๊กจะเท อี เอ็ม ออกมาไว้ก่อน เพื่อที่จะตวงง่ายๆเนาะ อันนี้ อี เอ็ม กากน้ำตาล อ่าพอละ เดี๋ยวจะบอกว่าใช้ยังไงนะคะ ใส่ปุ๋ยคอกลงไปก่อน ตามด้วย อัตราส่วนบอกแล้วนะ เทอย่างเดียวนะคะ เดี๋ยวจะเขียนใส่กระดาษยกให้ดูอีก
ห้าสองสองบอกมาเลย
ห้าสองสอง บางทีไม่จำ เดี๋ยวจะเขียนใส่กระดาษให้นะคะ แล้วก็ถ่ายแคปหน้าจอไว้ เสร็จแล้วเราก็เอามาคลุกเคล้าให้เข้ากัน เนี่ย สามส่วนแค่นี้ แต่ว่าดินมันไม่ฟุ้งหรอกคุณลุงดินดินเปียกก็ปิดจมูกหน่อย คุณลุงได้กลิ่นดินไม่ได้ เพราะว่าเป็นภูมิแพ้ พอกลิ่นดินก็จะไอจะจาม แค่นี้เนาะ
ไม่ต้องพูดละ
อ่าพอไม่พูดละ ต่อไปนะคะ เราก็จะเอา ตัก อี เอ็ม ก่อนจะได้ไม่ติดช้อนเนาะ สองช้อนก็คือ ยี่สิบ ซีซี นะคะ หนึ่งช้อนเท่ากับ สิบ ซีซี อันนี้ ยี่สิบ ซีซี กากน้ำตาลก็ ยี่สิบ เหมือนกันค่ะ อันนี้ก็ สิบ อันนี้ก็อีก สิบ เสร็จแล้วน้ำเนี่ยเราเตรียมมาไว้เตรียมเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะคะ แต่ว่าเราจะมาละลายไว้ ละลายละลายแค่พอใช้ ทำไมต้องทำแบบนี้ เราจะได้ใช้กากน้ำตาลกับ อี เอ็ม นะจนหมดเนาะ ถ้าเราไปละลายใส่น้ำเยอะๆ เราใช้ไม่หมด ก็คือเพราะฉะนั้นส่วนผสมของ อี เอ็ม กับกากน้ำตาลเนี่ย มันจะไม่พอ จะไม่พอเพียงกับการย่อยสลาย เนี่ย ราดเข้าไป ก็จะได้หมด ล้างลงไปสักหน่อยนึง อืม อ่า เสร็จแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน ป้ากิ๊กไม่ได้เอาเกรียงมา คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วทีนี้เราก็มาดูความชื้น ความชื้นเอาสักประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือครึ่งครึ่งดูดินชื้น ดินไม่ถึงกับเปียกกับแฉะมากนะคะ อ่า มันน้อยไปเราก็เอาน้ำธรรมดาเติมทีนี้ นี่สาเหตุที่เราไม่เอา เอาน้ำมาใส่กากน้ำตาลกับ อี เอ็ม เพราะว่าใช้น้อยใช้มากน้ำเปล่าเนี่ยเราก็เติมของเราไปเรื่อยๆ ให้เขามีความชื้นพอดีพอดี เขาจะได้ ถ้าความชื้นไม่พอการย่อยสลายก็ไม่ดีเนาะ ถ้าเป็นผงๆอยู่อย่างนี้ก็คือยังไม่พอนะคะ เราก็จะเติมด้านนี้ที่ ที่เป็นผงๆอยู่เนี่ย เราจะไม่ปั้นไม่นั่นละ หรือบางคนจะกำเอาก็ได้นะคะ แต่ป้ากิ๊กจะไม่กำแล้วเพราะว่าเราจะดูการเปียกของเขาว่าชื้นๆสักครึ่งหนึ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอเค ได้แล้วละประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาตักใส่กระสอบไว้ ไว้เจ็ดวันนะคะ ช่วงเจ็ดวัน เราจะต้องแต่ละวันนะคะ เราจะต้องมาพลิก สมมติว่าเขานอนอยู่อย่างนี้ อ่ะ รุ่งขึ้นก็มาไว้ด้านนี้ อีกวันหนึ่งก็กลับมาอย่างนี้ วันละหนึ่งครั้ง นะ นานไหมเนี่ยตักหมดอ่ะคุณพ่อ
หมดผมก็ตักหมดไปได้
<laughs> ตักไม่ต้องหมดเนาะ เอาแค่ เอาแค่พอประมาณทำให้ดู จะได้ไม่เสียเวลาคลิปป้ากิ๊กเนี่ยไม่อยากให้ยาวมาก ยืดเยื้อ คนดูก็จะเบื่อ เพราะว่าเวลาเราตักเราก็รู้อยู่แล้วว่าคือตักเอาไปออกไปเลย
อันก็ยกออกไป
อันนี้สมมติว่าตักเสร็จแล้วเนาะ เราก็มัดปากกระสอบไว้ แล้วเอาไปวางไว้ในใต้ต้นไม้ที่ร่มนะคะ หน้าบ้านตรงไหนก็ได้ข้างบ้านข้างเมืองของเราไม่มีต้นไม้ก็เอาไว้ข้างบ้านที่ที่แดดส่องไม่ถึง
อย่าให้เปียกฝนเปล่า
เนาะอืม เนี่ยแล้วก็เอาไปนอนแบๆไว้
ถ้าฝนตกอ่ะ
เอ่อ ใต้ชายคา
อย่าให้เปียกฝน
เอ่อ อย่าให้เปียกฝน หรือว่าใครไม่มีที่วางกลัวฝนก็หาผ้าผ้ายางคลุมไว้นะคะ อย่างเงี้ยพอรุ่งขึ้นแล้วก็มากลับอย่างเงี้ย เจ็ดวันนะคะ เราก็มาคลำดู ถ้าไม่แน่ใจก็แกะ เชือกฟางเอาแล้วเอามือล้วงเข้าไป ถ้าไม่มีความร้อน เราก็สามารถที่จะนำมาใช้เป็นปุ๋ยได้เลยค่ะ อันนี้เรียกว่าปุ๋ยหมักดิน นะ นี่ไงได้ปุ๋ยเพิ่มอีกเยอะเลย เดี๋ยวจดให้
หรือปุ๋ยดินหมักก็ได้
นะคะ ปุ๋ยปุ๋ยหมักดินนะ เดี๋ยวจะเขียนอัตราส่วนให้นะ ปุ๋ยหมักดิน อัตราส่วนก็คือ ดิน ดินห้าส่วนนะคะ แกลบดำ แกลบดำนี่สองส่วน อะไรอีกอย่างพ่อ
ขี้วัว
<laughs> ขี้วัวอีก <laughs> ขี้วัวอ่าขี้วัวแห้งอ่ะ
ขี้วัวแห้ง สองส่วน
สองส่วนนะคะ
อืม
แล้วก็ อี เอ็ม อี เอ็ม นี่คือ
ยี่สิบซีซี
สองช้อนโต๊ะเอาละกันง่ายๆอ่ะ
เออ สองช้อนโต๊ะ
เนาะ กากน้ำตาล สองช้อนโต๊ะ อ้าว แค่นี้ อันนี้คือส่วนผสมที่จะต้องใช้ก็แคปหน้าจอเอาไปนะคะ หมักเจ็ดวัน นะป้ากิ๊กไม่ได้เขียนให้นะ ดูคลิปแล้วก็ไปจดเอาไว้กันแล้วกันว่าหมักเจ็ดวันเอาถ่ายนี่ไปแล้วเอาไปลองทำนะคะ เราก็จะมีปุ๋ยไว้ใช้เพิ่มไม่ต้องไปใช้ขี้วัวปริมาณมาก คือทำดินให้เป็นปุ๋ย ง่ายไหม นะคะ จุลินทรีย์ จาก อี เอ็ม เขาก็จะไปช่วยย่อยสลาย กากน้ำตาลก็เป็นอาหารของ จุลินทรีย์ จุลินทรีย์ก็ไปช่วยย่อยกินแล้วก็ออกลูกออกเต้าไปช่วยกันย่อยสลายดิน ย่อยย่อยสลายขี้วัวนะ เอารวมกันก็กลายเป็นปุ๋ยชั้นหนึ่ง โอเคนะคะ ลืมอะไรไหมคะ เอาลืมบอกว่าจะมืดละ ยังเหลืออยู่นะคะ หมดไปถาดแล้ว อันนี้ถาดที่สองกะหล่ำค่ะ จะบอกวันไหนก็วันนั้นบอกไปวันเดียวครั้งเดียวแล้วก็ลืม ใครต้องการต้นกล้ากะหล่ำไปปลูกช่วงหน้าหนาวก็ ติดต่อเข้ามาได้นะคะ ถ้ามัวไปเพาะเองก็จะใช้เวลานาน เพราะต้นกล้าอย่างน้อยๆก็คงหนึ่งเดือนขึ้นไปกว่าจะได้ปลูกเนาะ โอเคค่ะ
กดไลค์
คุณลุงบอกว่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ป้ากิ๊กด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามไม่ต้องแล้วครั้งเดียวพอเพื่อเปิดการมองเห็นนะคะ แล้วก็ช่วยดูโฆษณาหน่อยนะ <laughs> โอเคค่ะ ขอบคุณล่วงหน้าไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ